ภายใน สามถึงหก เดือนถนนบรรทัดทองอาจจะพัง คำนี้นะคะเป็นคำที่เหมือนผู้ประกอบการหรือว่าสมาคมต่าง สมาคมที่เกี่ยวกับบรรทัดทองเนี่ยเขามีการประชุมกันล่าสุดนะคะ แล้วก็พูดถึงปัญหาต่างๆที่เจอ แล้วเราก็จะได้เห็นว่าถนนบรรทัดทองเนี่ยมัน มันจะมีข่าวที่ เอ่อ แบบกระแสดีมากเนาะ โซเชียลแบบพากันไปแบบเยอะมาก เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบไปบรรทัดทองนะคะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีกระแสว่าแบบ เออ ผู้ประกอบการหลายคนหรือว่าร้านค้าร้านขายหลายร้านเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่ไหว หนึ่งเลยก็คือค่าที่อาจจะแพง สองก็คือเหมือน เอ่อ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ไปกินเนี่ยก็อาจจะน้อยลงต่างๆนานารวมถึงเราจะได้ยินคำว่าเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดี คนไม่ใช้เงิน คนไม่ใช้เงินตลอดเวลา ทีนี้เนี่ยถ้าส่องในโลกโซเชียลเนี่ยมันก็จะมีมุมมองที่สะท้อนออกมาจากฝั่งผู้บริโภค ซึ่งอันนี้ไม่รู้อุปทานหมู่หรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าก็ในทิศทางเดียวกันก็คือเรื่องของความแพงของอาหารและความอร่อยที่อาจจะไม่ได้เท่ากับราคา อันเนี้ยมันเดี๋ยวเราจะแยกเป็นส่วนๆไปแล้วกัน แล้วลองวิเคราะห์คุยกัน ลองคุยเรื่องนี้หน่อย คุยเรื่องชาวบ้านเนี่ยคนชอบนะ เรื่องดาราเนี่ย แต่ว่าเรื่องนี้ไม่รู้คนชอบหรือเปล่า เดี๋ยวมาคุยกัน อะ เรื่องแรกก็คือความแพง ส่วนตัวเนี่ยเรามองว่าแพงไหม แพง ในบางร้านก็แพงมากๆ ในบางร้านก็พอจะเข้าใจได้ว่าโอเคอยู่ในย่านนั้น แล้วก็เราอาจจะไม่ได้กินบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะจ่ายได้ด้วยทุนทรัพย์ของเราเนาะ แล้วก็การที่เราพาคนแบบสมมติว่าพาเพื่อนจากต่างจังหวัดไปเที่ยวบรรทัดทองอย่างเงี้ย มันก็คือแบบนึกออกไหม ตะการตาอู้ฟู่ มันก็ดูแบบเชิดหน้าชูตาได้ เรื่องซึ่งเรื่องความแพงเนี่ยเราไม่ได้ติดส่วนตัว ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความอร่อย ก็ต้องยอมรับว่าบางร้านเนี่ยก็อร่อย และบางร้านก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ไม่ได้ถึงขนาดรีวิว และไม่ได้ถึงขนาดคุณภาพ ไม่ได้ถึงขนาดว่าอร่อยที่จะพอจะจ่ายได้ อ่า นึกออกไหม แต่ความอร่อยเนี่ยมันเป็นปัจเจกเนาะ มันเป็นตัวบุคคล มันอร่อยเขาอร่อยเรา อร่อยอีนั่นอร่อยอีนี่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันพูดยาก แต่สิ่งสำคัญเลยคือเธอนึกออกไหม เวลาเธอไปร้านร้านนึงแล้วมันแพง มันแพงบวกรอนานสมมุติ แต่เธอกินเข้าไปคำแรกแล้วแม่งอร่อย ทุกอย่างมันจะจบ แต่ถ้าเกิดว่าเธอคาดหวังมาแล้วอะว่าร้านเนี้ยมันจะต้องแบบอร่อยเพราะว่ามันแพงแล้วก็รอนาน แต่เธอกินเข้าไปคำแรกแม่งเสือกไม่อร่อยเงี้ยปุ๊บ คนเราเนี่ย มันไปครั้งเดียวอยู่แล้ว ร้านอาหาร ร้านตัดผม หรือธุรกิจอะไรประมาณเนี้ย คนก็ตัดสินเพียงแค่หนึ่งครั้งอะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยความอร่อยคุณภาพและราคามันต้องไปด้วยกันในยุคนี้ เออ มันถึงจะเรียกว่าการทำร้านอาหารมันถึงจะยั่งยืนน่ะ ส่วนตัวมองแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นผู้ ผู้บริหารหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่ทำร้านอาหาร ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนั้นหรอก แต่ว่าก็เข้าใจได้ แต่ว่าไอ้ความแพงที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะเกิดจากต้นทุน เช่นการ เอ่อ วัตถุดิบมันแพงขึ้น นู่นนี่นั่น ค่าเช่าต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย something หรือเกิดจากกระแสที่ พอคนมันกินเยอะขึ้นน่ะ คุณก็อาศัยช่วงนี้กอบโกย ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่สุดท้ายแล้วอะความยั่งยืนน่ะ กลับไปตอบโจทย์เดิมก็คือว่ามันอร่อยหรือเปล่า มันดีพอที่เขาจะจ่ายไหม มันโอเคพอที่เขาจะเข้าเมืองไป เพื่อที่จะไปที่บรรทัดทองจอดรถแล้วก็เดินกินไหม เราเชื่อว่าคนที่อยู่แถวย่านบรรทัดทองจริงๆ หรืออยู่ในโซนในเมือง ก็ไม่ได้กินร้าน ก็ไม่ได้กินร้านแถวบรรทัดทองทุกวันน่ะ เออ นึกออกเปล่า มันเหมือนบรรทัดทองก็เหมือนแบบสมมุติถ้าเขาอยู่ในโซนนั้นจริงๆอะ มันก็มีร้านอื่นมีทางเลือกอื่นให้เขากิน มันไม่ได้ว้าวไง แต่สำหรับเราเนี่ยบรรทัดทองเนี่ยเราอยู่สมมุติเราอยู่งามวงศ์วานอย่างเงี้ยอะ เราพาเพื่อนจากจังหวัด อ่า ต่างจังหวัดมากินอย่างเงี้ย อ่า เราเข้าเมืองไปนิดนึง มันว้าวไง เออ มันใช่ไง กรอบนอกที่เขาไปกินอย่างเงี้ย เออ มันคือ มันก็คือแบบ ใช่ แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่า มันก็ไม่ได้เป็น มันไม่ได้ มันไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องแบบไปบรรทัดทองทุกอาทิตย์ ถูกไหมคะ แบบ เออ แบบว่าทุกคนต้องไปบรรทัดทองทุกวัน ก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงแบบ มันถึง มันถึงแบบว่าขึ้นสูงมาก แล้วอยู่ดีๆมันก็ค่อยๆค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง แล้วก็ดาวน์ แล้วก็นิ่งๆๆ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  เพราะว่าสุดท้ายเราไปเนี่ย จังหวะ จังหวะของร้าน จังหวะของต่างๆ มันก็จะเหมือนเดิมแหละ เนาะ มันไม่ มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนแบบงาน เฟสติวัล ที่แบบว่า เออ วันนี้มันมีนู่นนี่นั่น ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามมีการจัด เหมือนไปล่าสุดตอน ตอนไหนสักตอนหนึ่ง สงกรานต์ ไม่แน่ใจว่าอะไร แบบเหมือนจะมีแบบเหมือนปิดถนนนิดนึง หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบก็ดูครึกครื้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีทุกวันไง เพราะฉะนั้นน่ะ คนเรามันก็เบื่อง่ายอะไรง่ายเนาะ ก็เข้าใจได้ มันถึงแบบค่อยๆเซา ค่อยๆเซาลง เราไปเราก็จะเจอร้านเดิม ตำแหน่งเดิมๆ เอ่อ อย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดว่ามันอร่อยอะ และราคามันได้อะ เราก็จะโอเคไง เหมือนกับสมมุติเรามีร้านประจำร้านโปรดที่แบบ เออ ร้านเนี้ยแม่งแพง อร่อย คนรอนาน แต่ว่ามันคุ้มที่จะรอ คนก็พร้อมที่จะจ่าย แต่ว่าถ้าวันเนี้ย โจทย์พวกเนี้ยยังตอบโจทย์ไม่ได้ทั้งหมดอะ มันก็มีโอกาสสูงที่คนจะแบบแปรเปลี่ยนเบื่อ แล้วก็อย่างที่เขาบอกว่าถ้าแบบไม่ ถ้าเขาแบบว่าเหมือนปล่อยไว้ แบบถ้าเกินหกเดือนเนี่ย ก็อาจจะมีพัง พังเกินแบบเป็นพันๆล้านอะไรเงี้ย ก็คิดว่าไม่เกินจริง คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ ว่าเคยไปบรรทัดทองแล้วแบบรู้สึกยังไงบ้างกับราคาอาหาร รสชาติอาหาร หรือสถานที่ต่างๆ แล้วคุณแบบไปซ้ำไหม คุณไปใช้บริการซ้ำไหม แล้วคุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องนี้บ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ที่ เอ่อ เขาเรียกนะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในบรรทัดทอง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้ว่าในมุมมองของคุณ คุณคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้